ไทยมัสซาจแอนด์สปา Academy ศูนย์พัฒนาการแพทย์แผนไทยและสปา สมาคมพัฒนาศิลปาชีพ สถาบันสอนนวดไทยและสปา มาตรฐานคุณภาพการสอนอันดับหนึ่ง เปิดสอนหลักสูตรฟรี ในหลักสูตรการนวดกระชับ ปรับรูปหน้าเคาะหน้าเรียว เป็นหลักสูตรที่สอนเกี่ยวกับการนวดกระชับ ปรับรูปหน้า เราจะสอนให้คุณได้รู้ถึงเทคนิคการกระชับและปรับรูปหน้าทำให้คุณเรียนรู้และเข้าใจได้อย่างง่ายๆ แต่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริงอย่างมืออาชีพ เป็นอีกหนึ่งทรีทเมนต์ที่สร้างรายได้และเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน หลักสูตรนี้เหมาะกับผู้ที่ต้องการเปิดร้านได้จริง ทั้งในและต่างประเทศ ผู้ที่ต้องการสมัครงานและต้องการได้รับคัดเลือกทั้งในและต่างประเทศ หลักสูตรการนวดกระชับ ปรับรูปหน้าเคาะหน้าเรียว เรียนฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย มูลค่า 3,500 บาท สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 081 375 2200